พระปรางค่ะปราง พระปรางสมัยพระเจ้าอู่ทองบรรยากาศ พระปรางกันจ้า บรรยากาศร่มรื่นมากนะ เย็นจ้ะ เย็น น่าเล่น น่าเล่นน่านั่ง พระปราง สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองสัน ความสวยคงทนของเขา อิฐแต่ละก้อนนะคะอิฐแต่ละก้อน ยังสมบูรณ์ อิฐแต่ละก้อนสมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์อยู่เลย มาลีสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ บรรยากาศมาวัดปรางค่ะ ดูอิฐเขายังสมบูรณ์อยู่นะ อันนี้คือความเก่าแก่ของเขาจริงๆ ไม่ได้ผ่านการบูรณะอะไรเลยนะ สวัสดีลงไลฟ์หรือยังมาลี มาลีลงไลฟ์หรือยังคะ มาลีลงไลฟ์ยัง ลงไลฟ์หรือยังคะ ความสวยงามของเขา อิฐแต่ละก้อน อิฐแต่ละก้อนของเขา ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ยังสมบูรณ์อยู่เลย โบราณสถานละเด้อ สมัยอยุธยา พระปราง พระปรางหลวงแล้ว เป็นพระปรางหลวงแล้วค่ะ ยายพาไปเข้าร่มก่อน พาเข้าร่มก่อน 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 เนี่ย พระปรางโบราณสถาน ของนนทบุรี แม่ช้าไฟดับ เอาไม่ได้ขึ้นเหรอ เอามารีไม่ได้ขึ้นไลฟ์เหรอ โอ้ย ไม่น่าละยายก็ไม่ได้สังเกตเพราะเมื่อเช้าเป็น วุ่นวายยังไงกันไม่รู้ <laughs> โอเควันก็ดับมันเป็นวุ่นวุ่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ